ดีค่ะวันนี้ดาวก็มีอีกเคล็ดลับมาบอกนะคะ กับการเลี้ยงไม้ใบอย่างอโกนิมาหรือว่าไม้ใบอื่นๆที่เราเลี้ยงนะคะ บางคนถามดาวกันมาเยอะว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างในการดูแลหรือว่าการบำรุงค่ะ อย่างที่ดาวเพิ่งตัดไปนะเนี่ยเห็นไหม แตกหน่อแตกยอดนะคะ ไวมากๆนี่ อันนี้ก็เพิ่งตัดยังไงแล้วทำไมเขาแตกหน่อถึงจะให้เขาแตกหน่อเร็วๆนะคะ นี่อันนี้รับเงินรับทองนะคะ แตกนี่ ขึ้นมาเนี่ยเยอะมากเลยทั้งที่เราเพิ่งตัดไปนะคะนี่ อันนี้เนี่ยสำหรับเคล็ดลับเนี่ยก็มีหลายสูตร แต่วันนี้เนี่ยจะมาบอกอีกสูตรหนึ่งค่ะสำหรับสูตรนี้เนี่ยเด็ดมากๆเลยค่ะ ช่วยทั้งบำรุงนะคะทำให้ใบเนี่ยเยอะใหญ่สวยเป็นพุ่มแตกเป็นพุ่มแตกหน่อเร็วนะ ทำให้ดินเนี่ยมีความร่วนซุยและอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีนี้เนี่ยป้องกันพวกมดแมลงเพลี้ยต่างๆที่อยู่ในดินเนี่ยไม่ให้เข้ามาในกระถางทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยงามได้ตลอดเวลาเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสูตรที่ดาวจะมาบอกวันนี้ทำอะไรค่ะ สำหรับสูตรวันนี้นะคะก็คือนี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นนมจืดนะคะ เวลาเรากินแล้วเนี่ยเชื่อเลยว่าบางคนนะกินหมดกล่องอยู่แล้ว แต่ ดาวก็คือเวลาดาวกินดาวก็จะนึกถึงต้นไม้แบ่งไว้ให้ต้นไม้เรานิดนึงนะคะ ก็คือดาวจะแบ่งไว้หน่อยนึงประมาณสัก 1-2 ช้อนโต๊ะก็ได้ ก็แบ่งไว้เอาไว้รดต้นไม้ของเราค่ะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ย ที่เราปลูกยิ่งไม้ใบเนี่ยเวลาเรารดด้วยนมเนี่ยขอบอกว่า ใบเนี่ยงามใหญ่ขึ้นเลยนะคะ แบบว่างามมากๆยิ่งรดพวกผักเนี่ยโอ้โหผักใบกรอบนะคะ อร่อยสวยเลย อันนี้เราก็แบ่งนมมานะคะ ประมาณสักที่เห็นอยู่นี่น่าจะประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำเนี่ยน้ำที่เห็นอยู่นี่ประมาณสักถึง4ลิตรค่ะ ก็ เอานมใส่ลงไปเลยนะคะ เราก็จะเอานมที่เราเหลือไว้เนี่ยใส่ลงไปเลย ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงนะคะทำให้ใบใหญ่แตกกอไวดินดีด้วยค่ะ และอีกอย่างที่เราใช้นะคะก็คือ นี่ บ้านใครกินกาแฟนะคะ มีกาแฟอยู่แล้วก็เนี่ยค่ะตัวช่วยของเรากาแฟนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันพวกมดเพลี้ยแมลงต่างๆที่อยู่ตามใต้ดินนะ ถ้าเราใส่ไปเลยครั้งแรก ถ้ามันมีมดอยู่แล้วมันจะ ไม่หายหรอก แต่ถ้าเราใช้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเขามดพวกเพลี้ยแมลงตัวเล็กๆก็จะย้ายที่ไปเองค่ะ หรือว่าถ้าไม่มีมดเพลี้ยแมลงนะคะ ในดินอยู่แล้ว ก็ยิ่งดีใหญ่เป็นการป้องกันไม่ให้มดเพลี้ยแมลงต่างๆเข้ามาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ก็ตัก ลดลงไปเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมทำได้บ่อยๆนะหรือว่าก็อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็ได้ค่ะ สูตรนี้นะคะใช้กับไม้ใบต่างๆได้หมดทุกอย่างเลยค่ะและยิ่งถ้าเป็นผักนะคะโอ้โหงามมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นไม้เลื้อยของเรานะคะก็ใช้ได้ค่ะ อย่างต้นนี้นะคะเป็นอโกนิมาค่ะที่เราเพิ่งจะตัดเพื่อที่จะเอาไปชำนะนี่เราตัด เหี้ยนเลยนะเหลือแต่ต่อแต่ก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมาแล้วแหละอันนี้ก็ใช้ไปเลยนะคะในการช่วยบำรุงดินของเราค่ะใส่ลงไป นี่นะคะตัดไปเลยเนี่ยที่เราตัดโหดนะคะตัดทีนี่ เหลือแต่บางกระถางนี่เหลือแต่ต้นจิ๋วๆเลยค่ะอันนี้เราก็ตัดไปนี่ โดนตัดทุกต้นนะคะทุกกระถางเลยแต่ก็แตกหน่อดีมากเพราะว่าดินที่เราปลูกเนี่ยมันดีค่ะ ใส่ไป สำหรับผักต่างๆก็ลดได้นะคะอันนี้เราปลูกผักไว้ในกระมังค่ะก็ลดเลยกับสูตรนี้นะคะ อันนี้เราจะใส่พวกเปลือกไข่ไว้ด้วยค่ะเพื่อป้องกันพวกแมลง พวกหอยทากนะคะที่จะมากัดกินค่ะที่เห็นอยู่นี่เป็นผักคะน้านะ ต้นยังเล็กๆอยู่เลย อย่างว่านต่างๆว่านพญานาคราชแบบนี้ก็ได้เหมือนกันท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะสูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆอย่างถ้าเรากินนมนะคะหรือว่าที่บ้านมีกาแฟเราก็แบ่งๆมานิดนึงค่ะมาช่วยในการบำรุงต้นไม้ของเรานะคะเป็นอีกวิธีที่ง่ายแล้วก็ไม่ต้องหาอะไรมากไม่เสียเงินเสียทองก็ลองทำตามกันดูสวัสดีค่ะ